ปีศาจแดงคว้าแอนโทนีจากอาแจ็กซ์มูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แถลงการคว้าตัวแอนโทนี ปีกทีมชาติบราซิลจากทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ในเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้ว การเซ็นสัญญาครั้งนี้มีระยะเวลา ห้า ปี พร้อมกับออปชั่นขยายเวลาอีก หนึ่ง ปี ด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท และ add-on ที่ได้เพิ่มอีก ห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งถือเป็นการเซ็นสัญญาที่แพงอันดับ สี่ ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอีกด้วย จากรายงานข่าว แอนโทนีกลายเป็นนักเตะรายที่ ห้า ของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากการมาถึงของอดีตเพื่อนร่วมทีมจากอาแจ็กซ์อย่างลิซานโดรมาติเนส คาเซมิโร่มิดฟิลด์ตัวเก่งจากเรอัลมาดริด ไทเรลมาลาเซียฟูลแบ็กจากเฟเยนูร์ดและคริสเตียนอีริกเซนเพลย์เมคเกอร์คนสำคัญ ที่เข้าร่วมทีมปีศาจแดงแบบไร้ค่าตัว อย่างไรก็ตาม ผลงานที่ผ่านมาของแอนโทนีวัย ยี่สิบสอง ปี ยิงได้ ยี่สิบสี่ ประตู ยี่สิบสอง แอสซิสต์ สำหรับการลงเล่น แปดสิบสอง นัดให้กับอาแจ็กซ์หลังย้ายมาจากเซาเปาโลในปี สองพันยี่สิบ และทำสองประตูจาก เก้า นัดให้ทีมชาติบราซิลเมื่อปีที่ผ่านมา จากรายงานข่าว สำหรับค่าตัวของแอนโทนีครั้งนี้ เป็นสถิติการเซ็นสัญญาที่แพงที่สุดอันดับสองของแมนยู แซงหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ โดยอันดับหนึ่งยังเป็นป็อกบาที่ราคา แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ โดยแมนยูใช้เงินไปมากกว่า สองร้อยสิบ ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ เพื่อสนับสนุนการสร้างทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยู